สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในเสาร์ของมือวันที่หกเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ลึกลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับอ่างวดที่ผ่านมานี่แอดบ่ได้ติดตามแนวทางของปู่นะคะแต่ว่ามื้อนี้โทรไปหาปู่ปู่แล้วบอกสู่ฟังนะคะว่า เอฟ ซี ถือกระปู่เป็นแสนนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่ลึกลับมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดนะคะพี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันกันนะคะปู่คะ
สาธุสาธุ
ค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาถามข่าวสวัสดีค่ะ
เลขบ่มี
จ้า
มันมันบ่มีหลายหางดอก
ค่ะ
ไอ้ เลขบนมีแค่สองหางเท่านั้น
จ้า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่ค่ะ
ไอ้ เลขล่างนั่นก็ หกเก้าแล้วก็หกสี่เท่านั้นน่ะ
หกเก้ากับหกสี่
แล้วก็เก้าเก้านี่สามหาง
กับเก้าเก้าบ่คะ
เก้าเก้า
ค่ะ
อืม มีเท่านี้ล่ะ
อืมค่ะ
เมื่อเมื่อโค้งใต้เมื่อ เลขออกเจ้าจึงโทรมาใหม่
ได้ค่ะเอ้าปู่คะอันเบิ่งหนึ่งของปู่งวดเบิ่งหนึ่งหันนี่ขาน้อยบ่ได้ติดตามของปู่ของปู่มันเข้าตัวใดนะคะของปู่คะ
เอ้า ไอ้ มันก็เขา ปู่บ่ถือเรียนแต่ว่า เอฟซีนั่น ปู่ได้ ไอ้หกหนึ่งหนึ่งหกเลยบอกให้เจ้าซื้อห้าหนึ่งหนึ่งห้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดได้เด้อว่าซั่นเนาะให้เจ้าเลยถือ้
โอ
บาทเจ้าของเป็นผู้บอกว่าได้จักบาท เขาได้เป็นแสนแม่
<laughs> เหรอคะโอ้เขาเจ้าได้หลายเนาะค่ะเนาะ
เลยน่าเกลียดเลยว่า ไอ้ ส่งมาให้ผู้ใส่ในเดือนหน้ามันเลยส่งมาสามหมื่น
โอ้โอ้ผู้นี้เพิ่นคือซื้อหนักแท้เนาะค่ะเพิ่นได้ฮอดเป็นแสน
โอ้ เขาเจ้าจนว่าเศร้ามันไปขายของมันตลาดนัด
ค่ะ
เขาเจ้า หาเลขโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ดวงเขาเจ้าทางนี้
อืม
งวดงวดที่ว่าถือกัน หกเจ็ดหมื่นอยู่เขาเจ้า
ค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้าเล่นรายนี้แล้ว ขนาดรถเดินขายของเงิน ตลาดนัด ก็ส่งกลับคนเกียนไปไอ้ไหนบอกลูกว่าขับบอกแล้ว
ค่ะ
แต่ของ นั่งรถเก๋งกับผัวหาอย่างเดียวเลยหานี่เลย
อืม ค่ะ
หรือว่า เอากันเงินมุตวน ที่ไปหาไกลปานนั้น ไอ้ โทรมาหาปู่บ่ได้เสียบาทนึงเขาโทรฟรีคือกันนะว่า
โอ้ ค่ะ
เพราะว่า เอาจับโทรศัพท์มาก็ได้เนาะทีเรานะใครก้อนมุตัวที่ไปอันผู้ทับเบิกไปอัน
อืม
สร้างภาคอย่างเงี้ย ไปกลับ จากจันทร์ไปพุ่นไปกลับนั่งเทียกันหมื่นกว่าบาทเนาะ
โอ้ยค่ารถน้ำมันยังแพงเนาะค่ะเนาะ อืม
ทีนี้เขาเขาซื้อไปเต้นพัทยา ไอ้บางแสนพัทยาชล ระยอง ไปฮอด จังหวัดเนี่ยจันทร์มองเขาอยู่
ค่ะ
เขาสิซื้อใหญ่ตรงตะกี้เขาก็ซื้อใหญ่เขาซื้อมองเดียวเขาโกงเขาโกงเขาเลย
ค่ะ
เขาเลยเศร้าเศร้าซื้อมองเดียวเลยเลยเล่นมาซื้อใหญ่น่ะ
ค่ะ
เมียนเมียนแบบนี้นะมันยังถือว่า มันบ่ซื้อ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยซื้อ หวย เพี้ยนอยู่วัน ซื้อ
<laughs> เดี๋ยวคงสุดท้ายเขาหน่อยสิโทรหาปู่อีกนะคะ ปู่คะ
เออมือนั่นละมือ เรียกว่านั่นละ
โอ้ได้ค่ะปู่คะ มื้อนี้ก็มื้อมื้อนี้ก็มีอันปู่คะมีเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกสี่แม่นบ่คะ
สาธุสาธุ แมน
แล้วก็ล่างนี่หกเก้าหกสี่กับเก้าเก้าแม่นบ่คะ
แมน
โอเคได้ค่ะปู่คะ ขอบคุณปู่ค่ะ
นะก็คือมันมัน
ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่คะสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่น้อง มื้อเช้านี้จักแม่นว่าคิดว่าจั่งใดพี่น้องคะ มัดผม เอามาใส่ทางหน้า เอากรรไกรตัด พี่น้องผลปรากฏว่า โอ้ย ข้างหน้าเหียนลิกจิกอยู่ โอ้ย มึงแน่ จักแม่นหยัง มึงแน่ตัดผม ก็เลย บ่แม่นสิได้เป็นผมหน้าม้าซะบ่พี่น้อง มัน มันผมโลนน่ะนะพี่น้องคะ <laughs> โอ้ยมันบ่จืด พี่น้องมัน มัน มันผมโลนเนาะแอก็เฮ็ดจั่งซี้ อืม ก้มลง แล้วก็เฮ็ดจั่งซี้เห็นบ่ แล้วก็ตัดออกบัดนี้ ตัด แม่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ทางหน้า ทางหน้าฉัน เหียนลิกจิกอยู่ เอ้า คือสิมัดผมได้บัดนี้น่ะ มันก็สิบ่เป็นอั่น หน้าม้าซะบ่พี่น้อง หน้าเป็นผมหน้าม้าเดะนี่ อุ้ยตายแล้ว โอ้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่จืดเลยก็สิเลยว่าสิได้มัดขึ้นจังซี่ล่ะติสิได้มัดขึ้นจังซี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะมันหุนหวยพี่น้องมันมันผมลนแม่นบ่ค่ะมันผมลนมันผมยาวแล้วมันกับผมลน <laughs> วันนี้ไอ้ก็จับมามัดมัดเห็นเขาเบิ่งใน YouTube เห็นเขามัดก็ตัดก้มลงตัดแล้วออกมาเนี่ยมันงามมึงในเจ้าของไปตัดจังใดว่าเป็นผมหน้าม้าอุ้ยตายแล้วพี่น้องคะเฮ็ดจังใดบัดนี้ข่อยเฮ็ดจังใดบัดนี้อ๋อโอ้ยเป็นตาหน่ายเนาะไปตัดตัดเองนี่นี่พี่น้องอืมพี่น้องเจ้าก็เบิ่งแน่ได้ผมโปกเลยได้ผมหัวโปกเลยมึงเนี่ยเป็นผมหน้าม้าเสยเฮ็ดจังไดบัดนี้เอาก็เป็นจังซั่นโอ้ยก็เป็นตาหน่ายแท้มึงเนี่ยก็เลยมัดบ่ได้มัดทั้งหน้าบ่ได้มัดทั้งหลังน่ะได้อยู่มันผู้ใดบอกให้มันลนเนาะก็หน่อยอันเบิ่งแล้วก็ตัดตัวอืมเขาก็ตัดงามแท้ซั่นดิใน YouTube บัดเจ้าของตัดออกมาหรือว่ามันมันตัดทั้งหน้าทั้งพี่หลายโพดบ่ใช่ไหมมันก้มก้มลงใช่ไหมพี่น้องแล้วก็ตัดดิตัดพี่เด้ออกมานี่เป็นผมหน้าม้าเลยจ้า <laughs> จักส่งอีหยังเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวสิมาสรุปสู่ฟังนะคะสรุปแนวทางของปู่ลึกลับสู่ฟังนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากปู่ลึกลับนะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้ของปู่ค่ะอ่าเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหกสี่นะคะพี่น้องคะเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหกสี่นะคะบัดนี้ล่างหกเก้าหกสี่กับเก้าเก้านะคะล่างหกเก้าหกสี่กับเก้าเก้าพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าจากปู่ลึกลับนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ <laughs> อ่าสรุปได้ทรงผมทรงนี้แหละพี่น้องทรงหัวโปกนี่แหละพี่น้องคะเอาเนาะก็อยากไปตัดก็อยากตัดเองนะพี่น้องมันจับจังไดข้างหน้าสั่นจีดิดเลยพี่น้องเอ้ยเอากะสิทนไปอีกจักพุ่นแล้วพี่น้องหกเดือนมันสิยาวบ่พวกนี้ผมข้างหน้านี่หกเดือนนี่พี่น้องค่ะผมแอดแห้งยาวยากกะสิทนไปกับหัวโปกจังซี่ตัวพี่น้องค่ะเอาอดเอาเด้อพี่น้องเด้ออดสาเอานะคะ <laughs> เอาพี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่ลึกลับนะคะพี่น้องคะจังไดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ลึกลับค่ะเอาแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ